ถาดหมุนบนโต๊ะอาหารนะครับ ถาดสำหรับรองเอ่อ กับข้าวนะครับ เป็นไม้สักเทด้วย เรซินนะ อีพ็อกซี่เรซินหลอมพลอยนะ หลอมอัญมณีนะครับ มีอัญมณี มากมาย หลากหลายสีนะ เป็นพวก sapphire นะครับ green sapphire yellow sapphire แล้วก็ green sapphire yellow sapphire แล้วก็ ruby นะครับ ruby เป็นพลอย ไทยแลนด์ก็มีบางกระจะ ประเทศไทยก็มี แล้วก็เป็นพลอยจากแอฟริกาก็มีนะครับ รับรองได้ว่าแข็งแรงทนทานนะครับ ถาดละ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ พร้อมด้วย ฐานสำหรับหมุนนะครับ อันนี้ อยู่ข้างล่างของ ถาดหมุนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นถาดอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ สำหรับใช้ รองนะ เป็นฐานหมุน ฐานรอง รองถาดหมุนอีกทีหนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ใช้ได้ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ อันนี้เป็นการ หล่อด้วยอัญมณี ใช้อีว็อกซี่นะ เป็นวัสดุ ยึดเกาะยึดเหนี่ยว นะครับ เพื่อทำให้ไม้นั้นไม่แยก แตกออกจาก กันนะครับ ด้านล่างของ ถาดก็จะ เป็นการเทล็อกเนื้อไม้อย่างดีนะ ทำสีสองด้าน นะครับ รอยต่อไม้นี่สนิทนะครับสนิทแล้วก็แข็งแรงนะครับ เนี่ยเราจะ เทอีพ็อกซี่โรซินเรซินเนี่ยหลอม ระหว่างรอยต่อไม้ที่เรา เอาไม้สองแผ่นสามแผ่นมาเพาะ เจาะสลักนะเจาะรูใส่สลักแล้วก็ยังหล่อเรซินอีกครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ หรือไม่ว่าจะเป็นถาดหมุนเราจะทำอย่างนี้ ทุกตัวนะครับ โต๊ะคอมก็เหมือนกัน โต๊ะคอมนี่ก็จะเทเรซิน นะครับ เทเรซินมันก็มีแบบเป็นเรซินทึบก็มีคือโชว์แต่สีเรซินเลยก็มี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเทเรซินแล้วก็เอาอัญมณี หลอมอยู่ข้างในนะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ของ มหาพญาตังนะ มีหลากหลายชนิดครับ เพื่อนๆสนใจอยากจะ มี เฟอร์นิเจอร์ไว้ในบ้านสักชุดหนึ่งก็ ทักมาได้นะครับหรืออยากจะสั่งทำหรือจะซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์เก่า ก็แจ้งมาเราได้เลยนะครับอยากจะได้ แบบไหนอย่างไรนะเราก็ทำได้ทั้งหมดนะครับขอให้มีรูปภาพมาดู ถ่ายถ่ายรูปมาให้เราดูหรือจะเอารูปภาพมาทางอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ไม้ที่มันมีตำหนิหรือว่าไม้สองแผ่นอะไรขึ้นไปเนี่ยเราก็จะ มีการ หล่อเรซินเพื่อ ล็อกเนื้อไม้หรือออกเนื้อไม้นะ ให้ไม้นั้นประสานกันนะครับ อย่างเหนียวแน่นทนทานนะครับ มีไม้ประดู่ก็มีมีไม้สักก็มี มีหลายชนิดไม้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้ไม้อะไร เพราะว่าไม้นี้เราก็ซื้อมาจากโรงเลื่อยนะอย่างถูกกฎหมายเป็นไม้ถูกกฎหมายนะครับไม้ไม่ได้ ไม่ได้ตัดมาจากป่าสงวนนะครับ โต๊ะ เหลี่ยมโต๊ะกลมโต๊ะวงรีเก้าอี้แบบไหนก็ ทักทายเรามาได้นะครับสนใจก็เดี๋ยวเราทำให้นะครับ ขอบพระคุณครับที่ช่วย ไลค์ช่วยแชร์ กันนะครับเพื่อนๆทุกคน ฐานหมุนนี่เราให้ตัวใหญ่ไปนะครับเนี่ยเป็น ฐานหมุนตัวใหญ่ นะครับฐานหมุนตัวใหญ่นี่ก็น่าจะได้สี่สิบเซนนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซน แต่ถ้าเป็นแผ่นใหญ่เป็นถาดหมุน อันใหญ่เราก็จะให้ ฐานฐานหมุนไปสองอันนะครับก็จะมีตัวกลางด้วย แต่ถ้าเป็น ถาดเล็กก็จะ ให้ ถาดหมุนไป ฐาน ฐานรองถาดหมุนไปหนึ่งอันนะครับก็คือให้อันโตไปหนึ่งอัน แต่ถ้าเป็นถาดหมุน อันใหญ่เราก็จะให้ ฐานหมุนไปสองอันเลยเป็นสองชั้นนะครับ สวัสดีนะครับ กำลังจะ จัดห่อส่ง ถาดหมุนตัวนี้นะมีลูกค้าจองแล้ว กำลังจะจัดส่งวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยที่ช่วย อุดหนุนแรงงาน ชาวบ้านชาวบ้านนะเป็นลักษณะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ จะว่า ดี ไอ วาย ก็ได้จะว่ามืออาชีพก็ได้เพราะเรามีช่างผู้ชำนาญหลายคนหลายท่านนะครับ ทำงานด้วยกันนะครับกำลังจะจะเตรียมห่อนะครับขอขอบคุณครับ กำลังจัดห่อเตรียมส่งลูกค้านะครับ คุณจานะครับเป็นนักเรียน อภิธรรม สมัยก่อนก็เรียนอภิธรรมกันนะครับ ไม่ทราบว่าเคยเรียนบาลีอยู่หรือเปล่าลืมละ ถาดหมุนนะครับ ราคาปกติก็ สองพันห้าร้อย บาท แต่แผ่นนี้ ลูกค้าบอก ลดส่วนลงมาหน่อยนึง ก็เหลือแค่ห้าสิบเซนนะเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ลดให้คุณจาไปสามร้อย ก็โอนเงินมาแล้วนะครับ สองพันสองร้อย รวมค่าส่ง แล้วก็ ฐานหมุนอันนี้ด้วยนะครับ ฐานหมุนอันนี้ก็ซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต เฉพาะฐานหมุนนี่ก็ สามร้อย น่าจะสามร้อยยี่สิบหรือสามร้อยสามสิบนี่แหละเฉพาะฐานหมุนนี่ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยนะ ก็แถมไปด้วยนะจะได้มี ฐานหมุนแล้วก็มีอัญมณีอยู่ในนี้มากมาย หลากสีใส่พลอยไปร่วมกิโลนะ เยอะอยู่แหละครึ่งครึ่งกิโลได้อยู่นะครับ พลอยนี่ไม่ได้คิดมูลค่านะ ไม่ได้คิดถ้าคิดก็ต้องขายกันเป็นหมื่นน่ะเนาะ ถ้าคิดพลอยด้วยอันนี้ก็แถมไปให้ลูกค้าให้ลูกค้าจะได้ติดใจจะได้สั่งเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นด้วยนะครับเป็นไม้สักนะครับ เทหลอมอัญมณีพลอยเราด้วยอีพ็อกซี่เรซินนะครับ สวยงามนะครับอยู่ได้ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ สวัสดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณจา แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ